เขาบอกไปนำสิดอก800คนเบิ่งอยู่ก็ดีอยู่ ดีก็มีคนเบิ่ง อาจารย์ตลกดี ว้ายบางหันเงียวเกือบบ่สุด ย่านมือกล้อง น้ำก้นไปหอดหมองเงียวมันว้าย คือจะไม่ได้อยากอายโพสเห็นมากระได อาจารย์ปลอดภัยได้อาจารย์ดีมาก จรันทรสวัสดีครับอาจารย์จรันทร
บางแสน
กี่กิโลนะ จะรู้แล้ว หลายคนก็อยากเห็นหน้าตุ้ยเคสบ่อยเบื้องหลาย
21 นาที
21 นาทีถึงนะฮะ จักโลละ21 นาที20 โลวะ
29 โล
29 โล21 นาที ก็อยากไปซองเบื้องหน้าเคสอยู่ ย่านมันน้ำลายเหงีย มันเป็นแสบเป็นสาวสำน้อย กำลังสิมากบ่าวเป็นก็มาเจอ ผู้บ่าวตุ้ยมาจีบซะ ว้าย คือสิได้เลือกหน่อยแท้เนาะ คือบ่ให้มีผู้บ่าวมาจีบหลายๆคนเนี่ยมันจะสิมีตัวเลือกหลายๆ อันนี้ปึ๊บก็สิเป็นตุ้ยรวดมันนี่แหม ก็สิเป็นตุ้ยรวดมันสิจังได๋ มันสิแม่นบ่ นะ มันสิแม่นบ่มันสิแม่นบ่ มักผู้บ่าวคนแรกก็สิเป็นตุ้ยรวดซั่นบ่บ่ไปเลิฟซั่นบ่ ถ้ามันดีก็ดีไปแล้ว ถ้ามันบ่ดีมันก็สิได้โอ้ยเนาะ อายคือผู้ชายคนแรกมันว่าเด้อเนี่ย แม่นบ่ล่ะ ตุ้ยคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้ อันนิจาเปิดเพลงให้พ่อฟังหน่อยดิ ผู้ชายคนแรก ตุ้ยคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เคส เป็นผู้ชายคนแรกเด้อ มันสิมาลอยจวดเทื่อเรียกกันจะนะ ก็สั่งบักตุ้ยเถอะเนาะบ่ได้ตุ้ยบ่ได้ เห็นมั้ย ผู้ชายคนแรกเนี่ยตุ้ยอ่ะ ผู้ชายคนแรกครับผู้ชายคนแรก หวีจำกักจำเนี่ย ผู้ชายคนแรกว่าสั่น บ่ได้ ผู้ชายคนแรกต้องดูแลกันเนี่ย ไอ้คือผู้ชายคนแรก โอเคบ่ทุกคน เที่ยวให้สนุก ลุงนั่งสบาย ใกล้จะถึงบางแสนแล้ว เคทเป็นคนกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือดจ้ะ ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือด วิวิ ลูกเขยแม่ลูกเขยแม่เฮ้ย มันซ่อนแต่ลูกเขยลูกเขยลูกเขย จะมันคักจะมันแน่ ลูกเขยคนแรก ตุ้ยจังสั้นตุ้ยจังซี่รีบตนมาตุ้ยเฮ้ย ถ้าเกิดบักตุ้ยมาตัวไอ้เคทได้ไหนล่ะบ่ได้เขาบอกได้นี่เขาบอกย้ายทวดแล้วอย่าเพิ่งตกลงปลงใจง่ายปานนั้นเขาเป็นผู้ยิ่งเขาเสียหายบางเทื่อก็อาจสิแกล้งหาเขาก็ได้ บ่ได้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  เขาคู่กันเจ้าว่าเองแล้วคู่กันนั่นไหนเดี๋ยวเนี่ยเขาอาจสิคู่กับผู้อื่นก็ได้ มันมาท่านได้ฮอดมองมันซื้อได้เนี่ยมันจะเริ่มต้นได้เนี่ยอย่าเพิ่งสรุป อาจารย์ไปบางแสน ไปจอดตรงศาล เจ้า บ่ กำลังไปครับตอนนี้ อันนี้บางแสนครับบางแสนบางแสนบางแสน อ๋อจะก็จะตื่นเต้นเกินไปจ้ะพ่อใหญ่ประจักษ์ จะเป็นบ้าที่ อาการพูดดีมากอาจารย์พูดดีมากครับ เห็นไหม ใกล้แล้วครับใกล้แล้วพัทยา ตรงไปบางแสนระยองตรงไปชลบุรีแกงเลี้ยวซ้าย เขาตรงไป บ่ต้องห่วงครับบ่ต้องห่วง บางแสนบางแสน มันว่าบางแสนแล้วเนี่ยบางแสนแล้วบางแสนแล้ว ตื่นเต้นมันบ่ตื่นเต้น ตื่นเต้นกับสุดยอดอยู่แล้ว ถ้าตุ้ยหลอกเคส นะ แม่มะลิ จะห่วย อย่าหลอกกันอย่าหลอกกันตุ้ยคนเดียวนี่อย่างตุ้ยคนเดียว ตุ้ยคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เคท ใจ ไปแล้ว คิดถึงบ้านเฮาเด้ ใกล้แล้วครับอันนี้ภูเขียวอันยังก่อนเนี่ยเขาเขียว สวนสัตว์เปิดเขาเขียว คู่นี้เขาเป็นคู่ว้ายจะเป็นเจ้าหูจักเขาเนาะเจ้าสิไปการันตีเขาจะไหนเดี๋ยวนี้ ดาลงดาล่าเข้ามากันว่าแปะตาย ผ่านไป2 ปีเลิกกันก็มี พวกเจ้าอย่าจะไปมั่นใจอหยังปานนั้น ไง บ่ได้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  ยังบ่ทันให้ไกลกันเนี่ย มื้อนี้ต้องเปิดห้อง คนละห้องละอยู่ไกลๆกันพร้อม ต้องให้ เคทไอ้นอนกับปะรุ่น ปะรุ่นนอนกับพ่อใหญ่จาน เคทดาวต่อมต้องนอนนำกันตุ้ยนอนผู้เดียว ห้าม มา นัวเดียว บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อีกกี่นาทีครับออฟ เอาใช่
12
12 นาที12หรือ22
12 นาที
อีก12 นาทีเจอกัน อีก12 นาทีเจอกันนะครับผม อีก12 นาทีเจอกันที่บางแสน ตอนนี้ เป็นแฟนคลับอาจารย์ว้าว แฟนคลับอาจารย์พะนะคือว่าดีแท้ เอาเด้อบัดเด้อ อีก12 นาทีเพราะเขาคู่กันมัดปีพวกที่เสียเนี่ยก็ได้ เสียแต่ตุ้ยได้เนี่ยเสียแต่ตุ้ยเสียแต่ตุ้ย ไม่ พวกเจ้านี่แหม ถ้าเขาได้ผู้จบผู้รอคนนี้ผู้ลำผู้ด้วยคนนี้เจ้าก็สิไปเขามักสมบ่เจ้าก็สิเสียแต่ตุ้ยแต่ตุ้ยแต่ตุ้ยอยู่ที่หมอ โอ้ย เจ้าก็เสียผู้อื่นนำเนี่ย เนาะ บางแสนแล้วบางแสนแล้ว นี่บางแสนมาเนี่ย ถึงแล้วนะจ๊ะบางแสน ศรีราชา ตลอดเส้นทาง บางแสนบางแสน ยืนยันว่าพามาจริงครับ ตุ้ยเหมาะสมกันที่สุดกับเขตนะ พวกเจ้านี่ก็มาอยู่เด็กหน่อยมากันไว้ที มันเหลือใจเลย คือว่าให้เขาเรียนหนังสือหนังหาเขาแน่ พวกเจ้านี่ฮะ ข่อยเล่นเนี่ยมันยากน้ำนี่เห็นบ่เนี่ยพวกเจ้านี่มักย่องยังเล็กน้อยมักกันคือบ่ให้มันเรียนหนังสือ คือบ่ให้มันเรียนหนังสือหนังหา มันยากมันมักกันมักกันนี่อย่างเนี่ยฮะ จะวางไหน โอ้ย แต่ว่ามันคู่กันคู่กันนี่เขาเรียนหนังสือหนังหาก่อนได้ไหมล่ะ ให้เขามีอนาคตก่อนไหมล่ะ พวกเจ้าสิเป็น FC จนมันหอดลูกสองคนถึงบ่ ห่วย ให้เขามีอาชีพ ติดโตไปได้ไหมล่ะความหูติดโตไปได้ไหมล่ะ อีหยังก็สิคู่กันคู่กันคู่กันสีมันแต่งตอนนี้ได้บ่ ห่วย สีมันแต่งตอนนี้ได้บ่ แม่นแล้วบอกตุ้ยมัน21แล้วไอ้แคทมันแต่16หนึ่งพวกเจ้าสิมา เว้ามาเนี่ย ที่มันรุ่นคักรุ่นเนี่ย ให้เขาได้มี ความพร้อมกว่านี้ มักกันดีกว่าสร้างกันมันก็แมนอยู่ มันก็แมนอยู่มักกันดีกว่าสร้างกันนั่นแต่ว่ามันมักไปโพด ลงนะเด้อบัดนี้ลงนะเด้อบัดนี้เข้าให้ถูกซ่องเด้อ กูมีบัตรอันจ่ายทางด่วนแบบ พัดเม็ดยังคือยังก็เดี๋ยววันการ์ดเด้อยังก็ คือว่าการ์ดยังก่อนนั่นเพนั่น มันเป็นเดี๋ยววันการ์ดเด้ยังก็ อีซี่พาร์ทยังเนี่ย นั่นบ่
แม่น
ด่านบางพระคีรี มา พี่ก็อยู่นี่ละ โอเคก็เด้อชัดเจนนะชัดเจนเด้อ ชัดเจนเด้อ คอยตั้งหลักก่อนขอโทรหาทีมงานของแป๊บนึงเด้อ โอเคนะครับเด้อหาดบางแสนครับอีก10 นาที